ซื้ออันครับ
คนทางไหน
คนกาฬสินธุ์แหละครับผม
มึงว่าเสียค่อยเล็กหน่อยเบิ่ง
โอ้โหไอ้แม่นครับเด็กน้อยจากเบิ้งครับ
เด็กหน่อยอย่าเบิ่ง
ครับ
น้ำแตกว่ามื้อนั้น
บัวครับ
นะตามตอบตามตรงน้ำแตกวะ
บัวครับบัวแตกครับ
เออ
บัวแตกครับ
มือหนึงมือหนึงสักเอาจะเถื่อ
โอ้ผมมัน มันแล้วแต่บางมือครับ
เดี๋ยวจะบางมือ
ครับผม
เฮ้ยไอ้ผ่านมาแถวนี้กูกำลังสิกลับอุบล
อ๋อครับ ขอบคุณครับพี่พี่จอนพี่จอนนี่
เออมึงจักกูอยู่ไหมเนาะ
หัวใจครับผมพี่จอนนี่
ฝากหนึ่งอย่างนะ
โอ้ย
ฝากหนึ่งอย่างไอ้ก็เห็นมึงเด้งมาตลอดกูไม่ได้ติดตามมึงดอกมึงก็ไม่ได้ติดตามกูมึงกูบ่รู้ว่ามึงหูจักไอ้บ่
ครับผม ครับ ครับผม
แต่สิ่งหนึ่งไอ้ฝากเด้อ
ครับผม
ต่อจากนี้ไปโซเชียลเนี่ย
ครับ
ใส่มันเกิดประโยชน์ต่อสังคม
ครับผม
สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ
บ้านอั๋น
ครับผม
นะเข้าใจเนาะ
กาฬสินธุ์
ครับผม
ไอ้เป็นกำลังใจใจไอ้ให้โต
ครับผม
เป็นไหนกูเห็นในคลิปว่าเขาให้เงินสร้างของน้ำได้อยู่บ่
มัน
เดี๋ยววะ
ที่มันมันมันเป็นที่หน้าครับอันนี้เพิ่นเฮียเรียกเพิ่นเลยว่าเอาไปซื้อกินรวดครับสั่งบ่ได้
เออดีแล้วเฮียเล่เราใจดีทีมงานที่มายามโตนี่ก็มีแต่น้องๆไอ้นะ
ครับผม ครับ ครับ ครับครับผม
ไอ้ก็เป็นกำลังใจให้โต
ครับผมขอบคุณครับพี่
เออแล้วคนก็เขาก็บูลลี่มึงเขาก็ด่ามึงแต่กูก็ให้กำลังใจมึงเด้อ
ครับผมครับ
เพื่อนมนุษย์น้ำกันนะ
ครับผม
ที่กูลงรถมาเมื่อกี้ไอ้ว่าหยอกเด้อ
ครับครับครับได้
แต่กูก็ได้หูความจริงอะล่ะ
ครับครับผม
ว่ามึงเสียค่อยเล็กหน่อยเบิ่ง
ครับครับ เล็กหน่อยแอบถ่ายครับพี่มันบ่ดี
เออมันบดีมึงอย่าไปหาเห็ดเข้าใจวะ
เขาตำรวจเพิ่นซอย ครับ ครับผม
เอออย่าไปหาเห็ดเด็กหน่อยเขาห้องเขาเฮือนจังสิมันมันบ่ถูกต้อง
ครับ ครับครับ
ไอ้เป็นกำลังใจให้
ครับได้ครับ
สบายดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ
มึงจักไอ้อยู่แม่นบ่นี่
หัวใจครับผม
กูซื้อหยัง
จอนนี่เพื่อเปล่าครับหัวใจ
เออมึงเห็นกูทางไหน
ทาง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 เปียดทางเปียดอยู่
แต่กูได้ยินข่าวเสียปูว่ากูฟังมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วมึงเขาไปด่าพวกไอ้มันบ่ไม่ใช่เฟซมึงอารันผู้ท่าแร่
บัวนะ บัวนะเปียดปลอมมั้งครับ
ฮะ เฟซตะกี้มันหมดบ่ปลอมดอกหกปีที่แล้ว
บัวบัวผมไม่เคยด่าเสีย
แม่นบ่
บ่มีครับบ่มี
เออแต่ไอ้บ่เคยด่ามึงดอกไอ้ให้กำลังใจมึง
ครับครับครับ
เออ
ครับผมครับ
อันที่กาฬสินธุ์โอ้ยมึงเรียกว่าอีหลีอยู่เลยดิกูก็รับกูได้ตื่นสวัสดีครับพี่น้อง
ผมผมผมเห็นหน้าครับ
แม่นบ่
ครับแมนเพิ่นเล่นนะ
ลาน่าลาน่าตอนนี้หน้ากะยังหักแพงกันคือเก่าบ่
แมนครับครับแมน
นี่ผู้นี้เป็นนางอยู่นี่เป็นไผนี่หน้าวะ
อันนี้อันนี้คนคนไทบ้านผมสิครับเรามาอยู่ทงแต่เพิ่นมาเล่นน้ำแมนครับ
อ๋อกลางคืนบ้านห้องเฮือนมีไฟอยู่บ่นี่
มีครับมีครับ
อ๋อมีไฟ
ครับแมนครับ
ใส่ภาพไอ้เบิ่งแน่เฮือนสภาพการเป็นการอยู่เป็นจังไดอยู่จังได
ครับ
ถามตามตรงทุกมื้อนี้มีแฟนหรือยัง
ยังครับยัง
ยังไงบ่ยังมียังต้องการแฟนบ่
บ้านอั๋นกาฬสินธุ์
อ่ายังท่านพร้อมเอาแต่ครับ
แม่นบ่เอาเว้ยขอคำคมแน่คำคมนี่นะ
ครับ ครับอ่าจีบสาวต้องจีบไว้เล่นถ้าจีบเป็นแฟนต้องแต่งงานครับ
แต่งงานอีกแล้ว
ครับ
<laughs> มึงแต่งงานรถปีเลยเอาเปิดไป หยอกว่านะจะได้ให้กำลังใจครับ
อ่ามหกครับ
จริงๆไอ้ก็มองว่ามึงก็รู้ว่าทุกอย่างอยู่เนาะแต่อาจจะอาจจะบ่บางเรื่องอาจจะบ่ค่อยรู้
แม่น
เอ่อกาลเทศะสัมมาคารวะอย่างว่านี่ครับการใส่คำบอกคำจาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆศึกษาด้วยน้องเด้อ
ครับ
ตอนนี้ไอ้กะมึงกูไม่ได้ติดตามมึงหรอกแต่โซเชียลเวลาเขามาทายมึงน่ะมันเด้งมาหาไอ้หลายแห้งนะ
ครับมันตอน
กูก็เห็นแต่เขาหยอกมึงด่ามึงหายมึง
ครับครับมีแต่ช่องปลอมเขาก็เฮ็ดของผมไปครับเขา
สบายดีบ่อยู่บ้าน
ไปเอาคลิปผมไปลงเฮ็ดเป็นช่อง
หนาวหนาวสิบ่
อืมโอ้มีหอดเครื่องเสียงกันวะนี่
ปลอม ครับผม
อ๋อแล้วทุกมื้อนี้ห้องน้ำไปเขาอยู่ไส
โอ้ยเที่ยวที่อุบลมา
เขาปั๊มน้ำมันครับ
ปั๊มน้ำมัน
ครับผม
เออเจ้าของปั๊มน้ำมันครับไอ้จอนนี่มาฮอดย่างตลาดเลยนะครับเด้อ เอ่ออนุญาตมันขี่บ่ให้มันขี่ก็แล้วแต่
ครับ
มามาอยู่ตั้งนอกรักจริงต้องหวังแต่ง เอาบอกต่อดิ
อ่า
รักจริงต้องหวังแต่ง
รักแฟนต้องหวังมีลูกครับ
โอเคโอเคกูกำลังสอนกับพวกมึงมึงสอนกูซ้ำโอเคตามนั้นน้องละอ่ะอยู่ดีไม่แห้งครับอ่ามันมานไอ้เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับครับผม ครับ
เออ
ก็ได้นะพี่ครับพี่
เออเอามึงมีเลยเออ
พี่พี่ผมจอดดีๆครับ
เออเดี๋ยวกูให้ห้าร้อย
ขอครับพี่
เจอแล้ว
เออไว้กินเขาเด้อ
ไอ้
ครับขอบคุณ
เออ
ครับ
ของแท้เลยเลยของแท้เลยบนนี้อยู่ในสคริปต์เลยเลยครับเออขอจริงขอจริงขอเงินมือปราบจอนนี่เลยโอ้เอาเลขบัญชียัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อันธนาคารกรุงไทยครับ
เออโอ้มึงแน่นอนเลย เออ เดี่ยวรถมามึงพากูมาเลี้ยวมาเห็นหมดกูเสียเงินเลย
เสียเงิน
กูเฝ้าแห้งเฝ้าเมื่ออยู่เออ
เสียเงินเนี่ย
กรุงไทยครับ
อืม ถามมึงเลย
โอ้
กูว่ากูนอนรับในรถก็ดีแล้วเออมึงพาเดี่ยวมาเห็นว่ากูถือเขาไถเงินเลยอ่าธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี
สี่ศูนย์สี่ครับ
อ่า
สามหนึ่งเก้า
อ่า
เจ็ดหนึ่งสองแปด
อ่า
ครับ
โอเคเอาไอ้วนเห็นเลยเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ
อืม อ่าโอเค
ครับผม
มันหมาน
ครับขอบคุณครับ
ไปเดินทางก่อน
ครับเอาครับขอบคุณครับพี่
เออ